เอ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ทำคลิปส่งงานวิชาการงาน <laughs> เรามาตอนกิ่งกันค่ะ เราจะมาตอนกิ่งอันนี้กันนะคะ การตอนกิ่งมี2ประเภท 1คือการ อาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะ คือการผสมพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆ อุปกรณ์มีคัตเตอร์หรือมีดใช้ตัดกิ่งนะคะ 2ดินหรือ เขาเรียกอะไรวะ อันนั้นอะ ไอกากมะพร้าวอะ เอา แล้วก็ไอถุงที่ใช้มัด กับดินให้เป็นตุ้มๆนะคะ แล้วก็ เชือก นั่นแหละค่ะไว้มัด แล้วก็น้ำยาเร่งราก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครไม่มีให้ใช้ว่านหางจระเข้ นี่นะคะ ตัดประมาณ5เซนนะคะเอ้ยมันไม่คุ้มเลยอะ
2,000 years later.
พวกอันเนี้ย เขาเรียกอะไรไม่รู้ เรียกอันนี้ เทน้ำลงบน กิ่งที่เราตัดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาด เราต้องเอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำ ไม่ใช่ดิ เอาไปให้มันเปียกน้ำอ่ะ <laughs> เอาไปให้มันเปียก แล้วก็นี่จะเป็นถุง ใช้ถุงอะไรก็ได้ที่มันสามารถ ม้วนกับ ขุยมะพร้าวแล้วก็กิ่งได้นะคะ ใช้เยอะกว่านี้นิดนึง
A few moments later.
โอ๊ยมัน แป๊บนึงสิอย่าเพิ่งใส่ ที่จริงก่อนจะ พันแบบนี้นะคะ จะต้องใช้น้ำยาเร่งรากหรือว่านหางจระเข้ ทาตรงข้างในเปลือกที่เป็นต้นเป็นกิ่งจริงๆนะคะ ใช้ แต่มันอาจจะโตก็ได้ จริงไหม จริง
กินก็ได้มาโอเค
โอเค <coughs> จบการตอนกิ่งเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ